มากินมะม่วงนำกัน เอามาคุยเบิ่งจักบาทก่อน คุณนาย สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดทุกๆคนเด้อ เอามากินนำกันพี่น้อง อันนี้ถืกใจน้องตู่ได้นี่นะ มะม่วงนี่ก็บ่ส้มปานใด
พอดีกิน
ย่า ย่ากินแล้วออกไปนา
ออกไปเลย
ออกไปนาบ่
ออก
เมื่อวานนี้ออกไปนา
กินหมากคิว
แล้วก็ทำคลิป มี FC คอมเมนต์มาว่า พ่อวงตั้งกล้องบ่คักว่าซั่น ขอบใจเด้อ ขอบใจ มื้อหน้ากะสิเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ <laughs> มือกล้องสมัครเล่น คิดว่าให้มันเห็นหมดทุกคนว่าซั่นเด้
ตู้ก็เห็นเบิดทุกคนนะดิ
ว่าแนวนั้นความคิดนะ แต่ว่ามันบ่
บ่ซ้ำกัน
เบิ่งยากว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาเป็นมื้อหน้าเด้อ ก็ดีแล้ว มีผู้ให้ทิศชี้แนะ
จนว่า
แบบนั้นแบบนี้มันบ่งามอะนะ มันบ่คัก
ง่ายบ่ง่ายเต้น
ก็สิพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เนื่องเป็นมือกล้อง
มา
มือกล้องสมัครเล่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวบีบ เดี๋ยวบี ตาม
อ่ะ กินนะเต้ย กินแม่ เจ้าอย่าหักลิ้นไหม เอามานี่ อันนี้ นี่ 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 เอา เอา
มาเด้อ มาอยู่เด้อ
เอิ้นป้ายุ้ยไหม ป้ายุ้ยเอ้ย มาเด้อ
โอ้ย จะมาแล้ว
ป้ายุ้ยมาเด้อ ยินบ่หลานบ่า ป้ายุ้ยมาเด้อ
แก้วเด้อ กินนำหลานเด้อ มาแม่
เนี่ย
แล้วก็จะเป็นอะไรแล้ว
โอ้ ปะกะบา
เข้าไปเลย
จ้ำปลาแดกหลายๆ โอ้ เอาไว้แน่ ไว้แน่ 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 ป้าแฮ่งอยากให้จ้ำหลายๆนะ พอแล้ว พอแล้ว คุยบาดเดียว คุยบาดเดียวลูกละ เจ้าอย่าคุยโดนหลาย นี่ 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 มันสิหยาด มันสิหยาดใส่ขา เอากิน เอ็ด
เก่ง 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 ไอ้เต้ยได้สะ ไอ้เต้ยกินแต่มะม่วงล่า
ได้ละ บาดเดียว
แซ่บบ่บักหล้า
หอมเนาะ เอ้ย บ่ยิ้มก็ย่าแหละ นี่ๆ
โอ้ แซ่บ
เอาให้ป้ากิน
เอาโลด กินโลด กินโลด
กินหลายคนแซ่บพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน ถือว่าแซ่บแล้ว ห้าคนถึงเนาะ เอ้า แซ่บ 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 แซ่บ
มื้อนี้เป็นวันพัก ลูกหลานอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ มื้ออื่นกะ
วันอาทิตย์มื้ออื่นวันจันทร์
ไปโรงเรียน
คาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ พวกเฮาเฮ็ดหยัง พร้อมกันไปไส
ไปโรงเรียน
พร้อมกันไปโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ว่าแม่นลูก
เข้ากล้องนำ
แซ่บบ่
กินคักบ่ได้หลานก่อน
ยำให้แหลกเด้
ยำให้แหลกเด้อเด้อ
อย่าเฮ็ดคือป้าเด้อ อมๆ เหลือเกินนะ ลำบากกับพ่อเด้ ยำให้แหลกๆ แน่ ซื่นหูซื่นตากับบาด
แซ่บ
เต้ยก็กินเก่ง เอ้า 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 ถิ่ม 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 มันเปื้อนนะ
แม่
มาเด้อแม่เอ้ย
แม่
มาเด้อแม่เอ้ย
มาเด้อ จังซี่จั่วบาดเดียวก็ได้แล้ว
มาเด้อ
เอิ้น เอิ้นแม่นะบ่ เอิ้นแม่นะพ่อตามากินบ่
แม่นะ
ฮะ แม่นะมากินเด้อจ้ะ โอ้ เธอจนเอื้อม <laughs> ให้กินปลา โอ้ย หลานข่อยกินคักเลย
ส่วนขึ้นอันนี้ บ่เกาะมาในนี้ เกาะในนี้ นี่ นี่ นี่
เออ ไม่ได้
เออ อ้าว เอาหลายๆ
ประตูวะ
ปู
โอ้ ปูกินบ่ ปูก็กินแซ่บ ไอ้เต้ยก็กินแซ่บ ยำแหลกๆ เด้อ ยำแหลกๆ แหลกๆ แหลกๆ
เนี่ย
มื้อนี้สิหาหน่อไม้ได้อยู่ พอแกง
ย่ามักกินหมาก
กินเถอะ
หน่อไม้บงสองสามหน่อ
แล้วสิแกงแลง
แมงไม้อันกินซุ่มก็
ป้าอยู่เฮือนคนเดียว
อยู่รอด อยู่คนเดียว อยู่กับหมากระแดะ
ฮอดยามแล้วก็ย่างมา หลุดๆ หลายๆ มา
เมื่อวานนี้เพิ่นพากันมาให้แต่ปู่นับ นับแล้วเพื่อแล่นแข่งกันเด้ นับ นับปู่ ปู่ก็นับแหละ หนึ่ง สอง สาม แล่น
ปู่เฮาแล่นไว
แล่นไปแล้วเมื่อย เมื่อยแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ตั้งใหม่อีก ตั้งแต่นามาฮอดพี้แล่นสี่ห้าเทื่อมันบ่
<laughs>
เมื่อย
ปู่อะเตะบ่ไหว
เอ๊ะ เจ้าผู้ใหญ่นี่ เจ้าเป็นอ้าย เจ้าก็ขายาวก่อน
เจ้าต้องเบิ่งน้อง
แต่ต้องเบิ่งน้องแล่นไป ยันมีรถมาเด้ คันมีรถมาต้องแล่นออกนอกทาง บ่ให้แล่นเข้าทาง แล่นเข้าทางสิมีรถมา
หาปู่เฮาเลยทาง
เออ เบรกบ่อยู่ นั่นแหละ เขาว่าเบรกบ่อยู่ แล่นซื่อเลย
ป้า
ไว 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 โอ้ย ป้าอยากไอ้นี่นะ ไวนะ
หาปู่เฮาเลยทาง อาเต้ยกับพละนำ
เต้ยกับพละบ่ลูก
เดี๋ยวอ้ายแล่นนำ อ้ายไปแล่นก่อน น้องก็แล่นนำนะ ก็เลยกายทางนำกัน
สิหมดแล้วพี่น้อง
นี่เฮากินไว
กินเก่งขนาดเลย อาเต้ยกับอาเต้กินเก่ง